ลองฟังอัลบั้มของ Max นะครับ อัลบั้มนี้ Made in Canada ผมว่าในการบันทึกเสียงที่ Made in Canada จากแคนาดาเนี่ยนะครับ มันก็เหมือน เหมือนมันมีตัวเทปนะฮะ มันมีเสียง noise เยอะ จนเกินไปนะครับ คุณภาพมันไม่เทียบเท่ากับเทปคาสเซ็ตที่เป็นคอลเลกชันแบบเมื่อก่อนนะฮะ ความรู้สึกมันก็คล้ายๆเวลาเราอัดจากเทปใบ้แหละครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะอัดจากเทปใบ้ ถ้าไม่อัดแบบหนึ่งต่อหนึ่งก็น่าจะอัดจากเทปใบ้มากกว่านะ เพราะว่าซาวมันยังมันก็ฟังได้แหละครับ ถ้าจะฟังแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แต่ถ้าเราจะเอากลิ่นอายแบบสมัยก่อนอะไม่ได้แหละ คุณภาพมันไม่เหมือนกันแน่นอนครับ มันก็ยังมี noise จากตัวเทปอยู่นะครับ ตัวม้วนนี้อาจจะผลิตอยู่ในประเทศจีนนะครับ แต่ตัวม้วนอะไรทำออกมาสวยไดคัตสวยนะครับ แต่ผมมองว่าคุณภาพของเทปยังไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็นนะครับ ที่จะนำมาขาย เพราะว่าน้อยมันเยอะเกินไปจริงครับ ถ้าใครแบบเป็นคนขี้รำคาญนะ มันจะได้ยินเสียงตลอดเลยนะครับ แต่ก็โอเคไม่เป็นไรครับ สำหรับนักสะสมก็สบายๆครับ